ถนัดด้านการต่อสู้ เขาก็ได้เดินไปหาเสบียงบนเรือสำราญ และแล้วเขาก็ได้มาเจอกับถังไม้ถังหนึ่ง ส่วนนามิ เธอได้หนีออกมาจากเรือสำราญนี้ก็ได้บอกว่าจะทำให้ถังเหล้าอันนี้เบาลงเอง
กำลังคอแห้งพอดีเลย
อะไรกัน ถ้าท่านอาบิด้ารู้เรื่องนี้เข้า พวกเราโดน
เขาได้บอกกับโคบีว่าหิวจังเลยมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย ลูฟี่จึงมาที่ห้องเก็บเสบียงแล้วนั่งกินผลไม้อย่างสบายใจ
น่าอร่อยจังเลย
เอ่อพ่อพ่อ
ยายป้าตุ่มสามโคกนี่ใครอ่ะ
บิดาก็ได้โจมตีเข้ามาใส่ลูฟี่ด้วยค้อนเหล็ก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ลูฟี่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าตัวลูฟี่นั้นเป็นยาง
อะไรนะ
ฉันเป็นยางป้า
จากนั้นลูฟี่ก็ได้ใช้ท่าหมัดปืนยางยืดจัดการกับอลูบิดา
เออ จางเย
โคบี้ที่ยืนดูอยู่ เขาก็ดูจะช็อกเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นลูฟี่กับโคบี้ก็ได้เดินทางกันต่อไป แล้วโคบี้ก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับโซโลนักล่าโจรสลัดให้กับลูฟี่ได้ฟัง และลูฟี่ก็ดูจะสนใจในตัวของโซโล เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าโซโลเป็นคนดีก็จะชวนเข้ามาเป็นพรรคพวก